สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันกับแนวทางหวยไทยนะคะ หวยไทยสูตรหลานนะคะ แอดลงให้ เอฟ ซี อีกรอบนะคะ เพราะว่า เอฟ ซี บอกว่าหาไม่เจอแอดว่าสั่น สูตรหลานนะคะ ทุกคนจะมีสูตรบนสูตรล่างนะคะ สูตรบนสูตรล่างแล้วไอ้ที่ตัวมาใหม่ล่าสุดนี่นะคะกำลังมาแรงแซงทางโค้งเลยนะคะ เพราะว่าหวยลาวเข้าสี่ตัวนะคะ เอฟ ซี ก็เลยถามหาเด่นบนล้านบาทนี่แอดเลยขออนุญาตลงคลิปให้อีกรอบนะคะ สมาชิกใหม่จะได้เห็นด้วยนะคะ ก็เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดูนะคะ มีสูตรบนล่างนะคะ สูตรบนล่างแล้วก็สูตรล็อกสิบสองคู่นี่ก็คือสูตรบนล่างไอ้ไอ้สูตรเนี้ยค่ะ มันมันหลุดมาสองงวดใช่ไหมคะ แล้วนางก็เลยทำล็อกสิบสองคู่มาให้แอดตั้งชื่อเองนะคะ มันก็เข้าทั้งทั้งสองอันเลยนะคะ ทั้งบนทั้งล่างงวดที่ผ่านมานะคะ แล้วอีตัวใหม่ล่าสุดที่นางทำให้นี่คือแยกเด่นบนเด่นล่างนะคะ แล้วก็ตัวประกบบน เอ้ย ตัวประกบล่างนะคะ ตัวประกบบนไม่มีนะคะอ่ะมาดูกันนะคะ ทุกคนแอดรวมให้เลยนะคะ รวมของอาจารย์ปัญญาด้วย เอฟ ซี ถามแอดก็หาคลิปไม่เจอเหมือนกันนะคะ ทุกคนจะสิอยู่ใส่ดอกคลิปก็ได้ เห็นแต่คลิปหวยลาวค่ะอ้าวลงให้อีกรอบไม่เป็นไรเนาะไม่ว่ากันนะคะ ไปกันเลยนะคะ งวดก่อนนี่สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรบนล่างของนางนะคะ สูตรเก่าที่นางใช้เลยนะคะ ก็คือสูตรตัวนี้แหละค่ะ บนล่างสูตรรวมนะคะ งวดก่อนเจ็ดสามสี่นะคะ เกือบแตกสามตัวนะคะเจ็ดสามสี่มาแปดสี่สามเนาะแต่ว่าเจาะเข้าตรงๆนะคะ เจาะเข้าตรงๆบนสี่สามนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อเลยก็คือไอ้นี่ค่ะ ชุดไอ้ชุดตัวนั้นนะมันหลุดค่ะ มันหลุดมาสองงวดนะคะหลานก็เลยทำล็อกสิบสองคู่ให้ดูนะคะ เข้าหกหนึ่งค่ะบานนี่เข้าหกหนึ่งนะคะ ล่างนะคะ ก็เนี่ยเข้ามาสามงวดติดแล้วนะคะ ทุกคนเข้ามาสามงวดติดเนาะเนี่ยงวดที่สี่ก็เข้าอีกนะคะ เป็นสี่งวดติดเลยนะคะนี่เห็นบอลนี่อ่าสี่หนึ่งแปดประกบเก้าห้าหกสองนางทำตัวประกบให้ด้วยนะคะ มาดูกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเอาอันนี้ของอาจารย์ปัญญาด้วยเด้อเพราะว่า เอฟ ซี ถามนะคะ เอฟ ซี ถามเพราะอาจารย์ปัญญาหนึ่งสองนะคะหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเก้าสองสี่สองหกสองเก้านะคะ อาจารย์ปัญญางวดก่อนก็เข้าเต็มๆค่ะสามสี่สี่สามนะคะ เจาะน้อยตัวนะคะเอามาดูกันเลยนะคะ สูตรล้านนะคะ งวดนี้ให้เอาบนล่างเนาะเขียนไว้ก่อนค่ะบนล่างแล้ว เอฟ ซี สิเอาแอดก็เขียนเลยตัวเลยเฮ้ยเอาเจ้าของบ่เห็นเองหมายถึงแอดเด้อค่ะบ่เห็น <laughs> หมายถึงแอดบ่เห็นค่ะเขียนปากกา กาสีแดงเขียนไม่เห็นบนล่างนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรบนล่างนะคะ ทุกคนเด่นนางนะคะ เด่นนางเก้าสองนะคะ บนล่างเก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปดนะคะ สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองแปด แล้วก็เก้าสองนะคะ เก้าหนึ่ง สองสี่ แปดห้านะคะ หนึ่งสองเก้า สี่สองเก้า เก้าห้าสอง แล้วก็เก้าแปดสองนะคะ ที่นางให้สามตัวนะคะ หวยไทยนะคะ ทุกคน เอฟ ซี ว่าหาคลิปบ่พอเพราะว่าหลานให้ตั้งแต่หวยออกแล้วนะคะ แอดก็ลงไปนานแล้วค่ะ ลืมหมดแล้วค่ะ อ่ะมาดูสูตรสิบสองคู่นะคะ เลขล็อกสิบสองคู่ที่มันเข้านะคะ ที่มันเข้าสี่งวดติดนะคะ ทุกคน งวดนี้สามหกศูนย์ค่ะสามหกศูนย์ประกบหนึ่งสี่เจ็ดแปดนะคะสามหกศูนย์ หนึ่งสี่เจ็ดแปดนางนางก็คงทำสูตรเดียวกันกับหวยลาวพัฒนานั่นแหละค่ะ เพราะว่า นางเฮ็ดหวยไทยให้แอดแอดก็เลยไปคันข้อเอาค่ะ ไปคันข้อเอาหวยลาวค่ะ เออ ก็เลยได้มาสองงวดที่ผ่านมานั่นไปไปขันข้อเอาเด่นบนค่ะ เด่นบนหวยอัน หวยหวยลาวพัฒนานะคะ เพราะว่าเด่นบนแอด แอดเฮ็ดบ่ได้ค่ะ แอดทำไม่ได้เลยให้หลานทำให้เอ้ยเลือดเซวีลาสม เออ แตกสี่ตัวเลยค่ะ ขอให้เข้าอีกเนาะ นี่นะคะ อันนี้สูตรบนล่างเหมือนกันนะคะ บนล่างนี่นะคะสี่งวดติดแล้วนะคะสามหกศูนย์นะคะ ประกบคู่หนึ่งสี่เจ็ดแปดค่ะ แล้วงวดนี้เด่นต้องมีสามมีหกมีศูนย์เลย นี่นะคะ นางประกบคู่ให้นะคะ แอดก็ประกบคู่ให้ได้มาสามหนึ่ง สามสี่ สามเจ็ด สามแปด หกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ด หกแปดนะคะศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ซึ่งศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่ง สามหนึ่ง สามสี่นี่บ่แม่นส้นแอดหรอบ่ค่ะ สูตรแอดนะคะ สูตรแอดเลขไม่ขึ้นสูงค่ะ สูตรสูตรแอดเลขลงต่ำนะคะ ร้านก็ลงถือว่า ห่วยลงต่ำหลายคู่อยู่ด้วยค่ะนี่ นอกทั้งสองสูตรเลยนะคะเอามาดูสูตรบนสูตรล่างนะคะ นี่เด้อของอาจารย์ปัญญาก็ดูไปนะคะ อาสูตรบนนะคะ หลักหน่วยสิบนะคะ ของหวยไทยนี่ก็เข้ามาแล้วสามงวดนะคะ อันนี้ใช้งานจริงนะคะ ใช้งานจริงงวดนี้งวดแรกนะคะ งวดนี้งวดแรก อันนี้นางทำมาให้แล้วก็ส่งมาให้แอดดูนี่แหละค่ะ มีเด่นบนเด่นล่างนะคะ ทุกคนเด่นล่างแอดก็เลย เอ๊ะ เฮ้ยถ้าแดงมันทำเด่นเบ็ดเด่นไอ้นี่ได้แสดงว่ามันต้องทำหวยลาวได้แอดก็เลยไปขันข้อให้เขาเห็นหวยลาวให้ค่ะ หวยแอดเฮ็ดบ่เขาเนาะตัวเด่นนะคะ เด่นบนอันเด่นบนหวยไทยนะคะ เด่นบนเด่นล่างแอดหลุดนะคะหลานมัน มันสิตนศาสตร์บ่เจ้ามันเลยเฮ็ดให้ค่ะ แต่เมื่อไม่รู้จะเข้าไหมลองพินิจพิจารณากันดูนะคะ งวดแรกค่ะทุกคนงวดแรกทั้งหวย หวยเอ่อหวยบนแล้วก็ล่างเลยนะคะ โอ้ยลงตั้งแต่โดนละลืมเว้ย เอฟ ซี ว่าขอไม่เนี่ยแอดว่าสันแอดก็เลยลงให้เด้อนี่เด้อบนนะคะ เด่นเก้าศูนย์หกสามจะจับคู่กันมาเองเหมือนหวยไทยไหมคะทุกคน ถ้าจับคู่กันมาเองจะไปได้ไหมนะคะ จะไปได้ไหมทุกคนเพราะว่า โอ้ชนเลขดังจังเลยนะคะ งวดนี้นางก็ไปชนเลขดังนะคะสีจังใดระบาดเนี่ยเอาลองดูนะคะ มีตัวไหนที่ยังยังไม่ชนหรือจะมาหามอย่างนี้บ่อ่าชนเลขดังอาจจะเข้าในสี่ตัวนี้แต่เป็นหามเหมือนอย่างงวดนี้นี่ค่ะศูนย์สี่สี่อย่างเงี้ยค่ะศูนย์สี่สี่บ่นี้เห็นบ่ สี่ตัวนี้ก็ศูนย์สี่สี่งวดนี้ก็สองสองหนึ่งเห็นบ่นี่มันเข้ากันเอง เออเฮ้ย เอ้ยบ่แม่นมันสิวิ่นกันเองบ่คะนี่ศูนย์สี่สี่สองสองหนึ่งเนี่ยในสี่ตัวเนี้ยค่ะ อันนี้ก็สี่สามนี่งวดนี้จะเป็นตัวไหนคะหรือว่ามันจะเป็นเก้าเก้าศูนย์ศูนย์หกหกสามสามนะคะนี่เลขดังบ่หรือจะเป็นสามสามศูนย์อ่าวายเป็นตาญาณ เอาคนเล็งเลขอื่นไว้เยอะเนาะมันอาจจะมาอย่างนี้ก็ได้ในสี่ตัวนางเอาหรือว่าจับตาดูก่อนก็ได้ค่ะงวดแรกถ้าเข้างวดหน้าเราก็จัดค่ะ งวดแรกนะคะเอามาดูนะคะล่างนะคะล่างของนางนะคะล่างของนาง ล่างของนางนะคะล่างของนางทุกคนศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดสองสามเก้าหกนะคะศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดเก้า ศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดนะคะสองสามเก้าหกเนาะแต่ว่าตัวเด่นล่างนะคะตัวเด่นล่างศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดนะคะอันนี้คือเด่นล่างนะคะนี่คือแอดเขียนแยกอยู่เนาะนี่คือล่างนะคะล่างเห็นบอเด่นนะคะเด่นเด่นเข้าทุกงวดเลยนะคะเด่นเข้าทุกงวดแต่ว่า มันยังไม่ประกบคู่กันเองนะคะหรือว่างวดนี้สิแจ็คพอตบ่ค่ะว้ายไม่รู้แหละอันนี้คือตัวเด่นนะคะอันนี้เป็นตัวประกบอ่ะให้ดูตัวเด่นก่อนตัวเด่นศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดนะคะนี่คือเด่นนะคะเด่นอ่ะตัวประกบสองสามเก้าหกค่ะตัวประกบนะคะตัวประกบ โอ้ลงให้ตั้งแต่ดนละเด้เห็นกันอยู่บ่ค่ะเห็นคลิปกันอยู่บ่เนาะอ่ะลงอีกรอบนะคะอันนี้ลงซ้ำอีกรอบเด้อเดี๋ยวสิว่าเอ้าคือคืออันนั้นแท้ว่าซั่นอันนี้คือลงซ้ำอีกรอบนะคะให้ เอฟ ซี ที่หาไม่เจอนะคะให้ เอฟ ซี ที่หาบ่เจอค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้หวยลาวพัฒนานะคะเข้าสี่ตัวเขาเลยมาหาเด่นบนหวยไทยหลานแบบนี้ เออแอดก็เลยได้อัดคลิปให้ใหม่ค่ะอย่าถามแอดแอดก็หาบ่พอคือกันค่ะ อย่าว่าแต่พวกเจ้าเขาไล่ตาข่อยก็ไล่คือกัน อาจับคู่ล่างนะคะจับคู่ล่างของหลานนะคะเอ่ออีหยังเกาะ อัน ศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดบ่ประกบสองสามเก้าหกบ่ค่ะเอออีหยังนี่ล่ะเออแม่นละค่ะก็จะได้ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์เก้า ศูนย์หกนะคะหนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเก้า หนึ่งหกนะคะ สี่สอง สี่สาม สี่เก้า สี่หกนะคะเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดเก้า เจ็ดหกเอ้าเข้ามาดูกันนะคะว่ามันจะเข้างวดที่สี่ไหมนะคะโอ้ยถ้าได้สูตรนี้นะคะล่างอย่างเดียวล่างอย่างเดียวไปกลับค่ะไปกลับบนล่างเอ้ยไปกลับล่างอย่างเดียวนะคะเน้นล่างอย่างเดียวทุกคนอันนี้ล่างค่ะจับคู่ล่างเรามาดูกันว่ามันจะเข้าไหมนะคะจับคู่ล่างเลยโอ้ถ้าได้บนเป็นบนล่างเป็นล่างแบบนี้ก็ถ้ามันเข้าอีกนะคะทุกคน work อยู่ได้แอดว่าเนาะดีกว่าบนล่างอยู่ โอ้ยแอดก็เริ่มมักนำเลยเด้ถ้ามันเข้านะคะถ้ามันเข้าถ้ามันบ่เข้ามันก็สิบ่ work ดีแล้ว อ่าตามนี้เลยนะคะนี่จะได้เห็นสถิตินะคะจะได้เห็นสถิติสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ